อบรรดาท่านเพื่อนเพืสถียรธรรมิกาทั้งหลายและบรรดาท่านโยคาว่จรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาแนะนำก่อนการจะแนะนำเรื่องปฏิบัติพระกรรมฐานก็จะขอนำอาจารณะคือความระพฤตประจำ มาพูดกับรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนเพราะจะได้ทราบว่าจริยาที่เราจะต้องปฏิบัติประจำจริงๆเพื่อความอยู่เป็นสุขทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วมีอะไรบ้างสำหรับจรณะสิบห้านีถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย มีความบกพร่องในข้อใดข้อหนึ่งก็มีหวังว่าในปัจจุบันก็ดีสัมรายภพก็ดีท่านจะหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้หากว่าจะมีความสุขบ้างก็เป็นความสุขที่ไม่สมบูรณ์ฉะนั้นขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ในเวลาเพื่อนละบรรดาเพื่อนมีสูรสมณีนทั้งหลายจงสังวรระวังข้อวัดปฏิบัติในจรณะสิบห้านี้ครบถ้วนได้ขอได้โปรดทราบดีว่าการแนะนำในจรณะที่ห้าสิบห้านี้แล้วผมถือว่าทุกท่านจำได้และก็ถือว่าทุกท่านปฏิบัติได้ ถ้าบังเอิญท่านผู้ใดบอกว่าจําไม่ได้และปฏิบัติไม่ได้นั่นหมายความว่าเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ทั้งนี้เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องการไม่ต้องการคนประเภทมีตาเหมือนตากระทูมีหูเหมือนหูกระทะเพราะตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกระทะมองอะไรไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้ยิน นี่ฉันจะรับฟังมาก่อนหรือไม่รับฟังมาก่อนก็ตามผมไม่รับทราบรับทราบแต่ว่าคําสั่งใดที่สั่งออกไปแล้วถือว่าทุกท่านต้องรู้ถ้าไม่รู้มาก่อนก็ไปถามคนอื่นที่รับฟังมาแลวเมื่อรู้แล้วก็ต้องถือว่าจําได้เมื่อจําได้แล้วก็ต้องถือว่าปฏิบัติได้ จะมาแก้ตัวว่ามาใหม่ไม่รู้อย่างนี้ไม่ได้ที่นี่ไม่มีคําเรียกว่าไม่มีคํำให้อภัยไม่มีการให้อภัยกับคนที่ใช้คําว่าไม่รู้หรือไม่ได้เรียนมาก่อนสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเจรณะข้อที่สิบเจรณะข้อที่สิบมีคำว่าสติแปลว่าระลึกได้ นี่จะเห็นไหมว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เคยปล่อยให้พวกเราใช้คำว่าระลึกไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าเราจะต้องระลึกได้อยู่เสมอนึกอะไรนึกว่าเราเป็นผู้ถึงพร้อมบริสินแล้วสิ่งของเรามีกี่สิขาบท จำให้ครบปฏิบัติให้ได้แล้วก็ระลึกได้ว่าเราเป็นผู้มีความสำรวมในอินทรีย์คือระมดระวัะงในอินทรีย์ใน,นกระตาหูจมูกลิ้นกายใจตาเห็นรูปไม่ติดอยู่ในรูปหูดีฟังเสียงไม่ติดอยู่ในเสียงไม่ว่าเสียงดีหรือเสียงชั่วไม่ได้รูปไม่ว่าเรารูปดีหรือรูปชั่ว ยมูกระทบกลิ่นไม่ติดในกลิ่นจะว่ากลิ่นดีหรือกลิ่นชั่วอะไรก็ช่างปล่อยมันไปลิ้งกระทบรสไม่ติดในรสกายกระทบการสัมผัสไม่ติดในการสัมผัสนี่เรานึกได้อยู่เสมอเนื้นโนอโพชเนยเมตนิยตาเราก็นึกได้ว่าเราจะบริโภคอาหารแต่พอสมควร ไม่ตะกระแต่กลามเกินไปไม่เลือกอาหารเกินไปมียังไงกินอย่างนั้นไม่ใช่จะมาตั้งหน้าตั้งตาพุ่มเฟือยกันอยู่กินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปไม่กินเพื่อความอ้นทีไม่กินเพื่อความผ่องใสไม่กินพ,ออนพือยังกิเล็กให้กำเริบแล้วเราก็นึกได้อยู่ว่าเชายคลิยานนโยก เราจะเป็นผู้ประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วเราจะเป็นผู้ตื่นอยู่ระวังความชั่วเมื่อก็ยามรักษาประตูช่องทางที่ความชั่วจะไหลเข้ามาทางไหนก็ตามทางหูทางตาจมกูกลิ้นกายใจเราไม่ยอมให้มันไหลเข้ามาในทุกขณะจิต แล้วว่าผู้ตื่นอยู่ใดยการระมัดรวังความชั่วไม่เกิดและเราก็ระลึกอยู่ได้เสมอว่าศรัทธาเรามีความเชื่อในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสมุทธยเจ้าส่วนใดที่เป็นคำสั่งพระองค์ห้ามเราไม่ปฏิบัติตามส่วนใดที่มีเป็นธรรมะที่เป็นความดีที่พระองค์สนับสนุนเราปฏิบัติตาม และเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีเฮริอายความชั่วเร,เราระลึกได้อยู่ด้วยเสมอว่าโอตปะเราเกรงกลัวความชั่วเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าพระพุทธเจ้ญญาเราเป็นผู้ได้ฟังมากเราจำมากและปฏิบัติตามตามที่ดีฟังไว้ด้วย ฟังแล้วก็จําได้ด้วยจะมาบอกกันนะว่าจําไม่ได้ที่นี่ไม่มีคําว่าจําไม่ได้แม้แต่มาที่หลังไม่ได้ฟังยิงจะบอกก็ไม่ได้ฟังก็ยังไม่ได้เลยต้องถือว่าฟังแล้วจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วต้องถือว่ารู้แล้ว คือว่าปฏิบัติอย่างนี้ไม่รู้ว่าผิดไม่ได้ต้องถือว่ารู้แล้วถ้าทาผิดเจะทาทถูกก็ต้องถือว่าต้องมีโทษและมีคุณตามนั้นแล้วก็จําไว้ได้ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีความเพียรคือละความชั่วเพียรทําลายความชั่วให้พินาศไปแล้วก็เพียรสร้างความดีให้เกิดขึ้นนี่เป็นอันคําว่าสติ เราจะต้องมีเป็นปกติจะไปบอกว่าผมเป็นคนลืมไร้สติตไร้สติแล้วก็ต้องไปอยู่โลกจำบานบ้าจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ที่นี่ไม่รับคนบ้าแม้แต่คนดีดีไม่ได้ขนาดยังไม่ต้องการจะเอาไว้นี่เป็นอันว่าเราจะต้องมีสติสุู่เสมอ โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสติตัวสำคัญนั่นก็คือจะต้องมีความรู้สึกว่าสกายทิฏฐิถ้าตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่มีการติดอกติดใจอยู่ในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่น เราถือเสม,มือนว่าร่างกายเป็นสภาวะอันหนึ่งหรือบ้านเช่าที่เราใช้อาศัชยชัวยช่วคราวท่นนั้นสองวิจิกิจชาเราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรอยู่เสม,มอ สามสีรับประัปรามาตเราจะรักษาสินให้ครบถ้วนไม่ลูคลำสินต้องระวังให้ดีนะนี่เป็นกฎในสำนักของเราด้วยและเป็นคำแนะนำในม่ให้เรียกว่าเป็นความประพฤติที่พุทธิจ้าบอกต้องประพฤติและเราจะต้องนึกไว้เสมอว่ากามาชันทะเป็นภัยสำหรับเรา เราพยายามหาทานทำลายกรรมมชันทะให้วินาศไปจากจิตสำหรับห้าเราจะตัดปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งการมณ์ของจิตเดิมหน่าความโกรธความยบาดให้สิ้นไปหกเราไม่จะหลงไม่หลงไหลไฟฝันติดอยู่เฉพาะรูปฌานเจ็ดเราไม่จะไม่ติดอยู่เฉพาะอรูปฌาน รวมความมาทั้งรูปประชาญแล้วรูปประชาญก็ดีเราถือว่าเป็นบันไดก้าวไปสู่นิพพานเท่านั้นแล้วก็มานะเราจะตัดมานะความถือตัวถือต,วอตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเร็วกว่าเขาให้หมดไปนึกไว้เสมอนะอย่าลืมไม่ได้นะ โอทัจจะเราจะไม่ทำอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านทำจิตตรงเฉพาะพระนิพพานอาวิชชาเราจะทำลายความโง่เขชาอวิชชาโดยมีความเข้าใจในอริยสัจสี่และก็ทำจิตให้เข้าถึงอ,อริยสัจสี่อย่างสมบูรณ์แบบนี่ตัวสติที่เราจะต้องนึกไว้อยู่ตลอดเวลาให้นึกอยู่ในสภาพอย่างนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นพโยคาวจรเราไม่ใช่ปฏิบัติอยู่ในฐานะปะุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสกิเลสมันจะหนาสักเท่าไหร่ก็ตามถ้ามันหนามากก็ฝา,านถาาถ้ามันหนาน,น้อยก็มีถา่ถ้ามันบางมากก็ตะใบถูบางลงไปมากกว่านั้นใช้กระดาษทรายถู ถ้าบางจนทั้งไม่เหลือเลยก็ใช้สบู่ฟอกมันก็หายนี่เครื่องมือที่เราจะถากกิเลสให้มันสิ้นไปมีอะไรบ้างก็ดูจรณะข้อที่สบิบเอ็ดองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าปัญญาจงเป็นผู้มีความรอบรู้อยู่เสมอจงใช้ปัญญาของพิจารณาอารมณ์จิต ว่าเวลานี้อารมณ์จิตของเราจะมีความผูกพันอยู่ในร่างกายหรือเปล่ายังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นวนเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือเปล่าหรือว่าเราไปพอใจร่างกายของบุคคลอื่นเขาหรือเปล่าถ้ารมอย่างนี้มีอยู่ก็แสดงว่าเราเลวเกินไปสําหรับในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วไม่ฟังไม่ปฏิบัติตามเป็นอันว่าสัญชาติของเราก็ไม่น่าจะเป็นสัญชาติมนุษย์เพราะว่ามนุษย์มีสัญชาติคือมีอารมณ์ใจสูง ถ้าเราไม่เชื่อฟังองค์สมเด็จตุสมาสมพุทธเจ้ามาห่มมาหุ้มห่อร่างกายด้วยผ้ากาสาวพัต์อันเป็นธงชัยของพระสัตร์ของพระอรหรันก็แสดงว่าเราเลวกว่าสัตว์ฉันประเภทเลวเพราะว่าสัตว์ประเภทนั้นมันยังไม่อาภัตเหลืองไปหุ้มกายมันไม่เป็นการหลอกลวงชาวบ้านนี่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาตัวก็ตัวให้ดี ใครจบไม่มีก็ไปดูน้ำใสๆั่โอกดวงเงาว่าสภาวะรูปร่างของเราแม้แต่ความเป็นอยู่ของเรามันเหมือนช่วบ้านเขาหรือเปล่าปัญญาต้องใช้จุดนี้นะพิจารณาวัตภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ลรือว mm. no ่ากันด้วยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิญญาณนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราแล้ปัญญาก็พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้เราสงสัยในคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัสสัสดาหรือเปล่าถ้าสงสัยใช้ปัญญาแก้ให้ชัด ว่าพระธรรมคำส,สอนที่องค์สมเด็จตุสงสวัสด์ที่ทรงสอนนะั้มันจริงหรือไม่จริงพระพุทธเจ้าโง่หรือว่าเราโง่ใช้ปัญญานะัจะใช้ปัญญาแลอปัญญาก็มาพิจารณาศีลที่เราจะพึงรักษาตามสภาวะของตัวถ้าพระก็มีสิขาบทสองร้อยี่สิบเจ็ดรวมทังอพิสมาจารย์ด้วยเป็นสามร้อยเศษ สมัเองก็มีสินสิบสิขาบทสิบล้วมีแล้วก็มีเซคีวัติเจ็ดสิบห้ารวมเป็นแปดสิบห้าสขาบทสำหรับอุบาสกอุบาสิกาก็มีสินห้ามีสินแปดตามอัธยาศัยที่พึงทำได้ใช้ปัญญาใไขคนพิจรารณาสิ่งของเราให้เป็นปกติอย่าให้มันด่างมันปล่อยมันขาดทะลุอย่าให้บกพร่อง ถ้ามีปัญญาที่อย่างเดียวไม่มีอะไรยากแล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ที่เรียกกันว่ารูปเวทรูปรูปเสียงกินรสแล้วสัมผัสเอาร่างกายคนก็เลยกันคนคนดีสัตว์คนดีวัตถุคนดีมันสุขโปรภุสอ ให้พิจรารณาในกายก,ายกตานุสติและอสุภกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคนเนสัตว์แม้แต่ของเราให้ได้ว่ามันมีอะไรน่ารักตรงไหนมันมีอะไรเย็นโยงคงทนตรงไหนมันมีสภาวะทรงตัวหรือว่ามันสลายตัวไปในที่สุดต้องเอาชนะอารมณ์นี้ให้ได้นะจะไปติดอยู่ในตัวรักไม่ได้ต้องเป็นตัวคลายความรัก แล้วก็เจารณาอารมณ์ที่เราโกรธอารมณ์ที่กระทบกระทั่งที่ปฏิฆะอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งสร้างความไม่พอใจมันเป็นพ่ออะไรจึงไม่พอใจในบุคคลอื่นที่เขากล่าวอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาที่ว่าที่เราไม่พอใจที่เราโกรธเขาที่เราเกลียดเขาคิดคาดมาดร้เขามาดร้เขาเพราะเรามันเลว ถ้าเราดีที่อย่างเดียวก็ไม่มีใครเขาใครจะว่าอะไรมันก็ไม่หนักที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่านินทาประสังานินทาด่าสั่นเสริญเนของธรรมดาของโลกเขาสันเสริญเราว่าดีถ้าเราเลวมันก็ไม่ดีไปตามคําเขาพูดเขานินทาว่าเราเลวถ้าเราดีเราก็ไม่เลวไปตามคําเขาพูด ดูในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกคนนามังคณียาจ้างคนด่าไปบินาบาตเขาก็ตามไปด่าไปเทศที่ไหนก็ตามไปด่าไปอยู่พักพอนที่ไหนก็ตามไปด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเฉยไม่เคยสะดุ้งสะเทือน ต่อมาท่านสันชัยบริภาชกได้ก็นั่งด่านั่งด่าเฉยๆไม่พอก็ด่าฝากคนอื่นไปให้พระพุทธเจ้าสาปเลยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจต่อมาอีกพวกหนึ่งก็ได้กันสุปิยะปริภาชกนั่งด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดคืนอย่างรุ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจพระองค์ก็ทรงเฉย ไม่เดือดร้อนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ดีเส้นแล้วฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วเอเรื่องดีใครเขาจะทาดีเขาจะทํา,าทชั่วนะจะไปนั่งโกรธเขาเพื่อประโยชน์อะไรถ้าไม่ถูกใจเราก็แแดงแดงใจของเรามันยังเลวมันยังมีกิเลส ในการที่เขาทามาที่เขาพูดมาจึงเป็นไม่ถูกใจจึงโกรธไม่ความโกรธมันตัวกินเลยคเืออารมของความชั่วจงสังหารความชั่วอันนี้เสียด้วยอำนาจความีหารสีและสกายาทิฏฐิร่วมกันนี่ในข้อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในรูปประชานและรูปประชาน ว่ารูปฌานและอรูปฌาแนแนวอาด้วยการนี้เป็นกําลังของจิตเหยียดึงปัญญาเป็นสะพานให้ปัญญาเข้าประหารประหารกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารเท่าน,นั้นไม่ใช่ดีอยู่แค่นี้แล้วก็ใช้พิจารณาต่อไปปัญญาพิจารณาต่อไปว่าก,การที่เราจะทิ้ตัวทือตนท,ตที่เราที่เขาทือพวกเพื่พอความทิ้หมมทิสนณะว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเรา เสมอเขามันไม่มีประโยชน์คนเกิดแก่เจ็บตายไม่กันไม่ควรจะอะไรเข้าไปเปรียบปเปทียบให้เป็นการเคร่องแข็งกันแลื้อท้นเียกว่าถ่อมเกินไปอะไรพวกนี้ไม่ควรคิดคิดว่าทุกคนเกิดมาก็แก่ไม่กันป่วยไม่กันตายไม่กันรักสุขไม่กันเกลียดทุกข์หมนกันเราเป็นเพื่อนกันได้แบบสบาย จะเสมอม่อเสมอจะดีกว่าจะสูงต่าจะความต่ำกว่าฉันไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าฉันเป็นมิตรีของท่านท่านนี้พออุาจจจะใช้ปัญญาเขัาควบคุมกําลังใจว่าอารมณ์ใดที่จะเ,เกิดขึ้นนั้นเราไม่ต้องการเรามุ่งเฉพาะพระนิพพานอย่างเดียวถึงอวิชาชาใช้ปัญญาเข้าจำแนแกแจกลมไปว่าอาวิชชาตัวเกาะ ก็ในอารมณ์ที่เป็นอนุสัยยังมีความลหลงไหลไฝฝันทอแท้อยู่ในคิดว่าถ้าเราเป็นอนาคามีเราก็มีความสบายไม่ควรจะเยอทียานมากเกินไปให้มันเหนือยก็ใช้ปัญญาสอนมันว่าถ้าสิ่งใดก็ตามถ้าเราทำยังไม่ใช่กิจ เราก็จะต้องทําต่อไปในไหนเมื่อเวลาวันนี้ก็ทํำลายให้มันพินาศไปให้มันหมดกิจเสียขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหมดอย่าให้ปรากฏว่ามีในจิตปัญญาตัวนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามกล่าวว่าเป็นผู้เข้ามีความเข้าใจในอริยสัจสีเห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์แต่เป็นทุกข์ เจ็บเป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์มีกินเป็นทุกข์ไม่มีกินก็เป็นทุกข์โลกนี้มันทุกข์ไปหมดที่มันจะทุกข์ก็เพราะอาศัยตัณหาคือความทยานอยากเราจะตัดตัณหาความทะยานอยากได้ครับเพราะอาศัยหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์สองมีอารมณ์สมาธิตั้งมัน่น สามมีปัญญาพิจารณามีความเข้าใจว่าขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขันญ,ญาณหรือว่าที่เราเรียกว่ากายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อจิตใจทเราวางขันห้าเส้นได้เวลายก็ชื่อว่าเราเข้าถึงอริยสัจเหมือนนั้นจัดว่าเป็นพระอริยาจาเจ้าเบื้องสูงคือพระอรหันต์ นี่เราว่ากันถึงปัญญาและข้อต่อไปอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้ากล่าวว่าข้อที่สิบสองว่าปฐมฌานปฐมฌานนี้เป็นฌานที่หนึ่งที่บรรดาพวกเราเราพุตธบริษัทต้องทําได้เพราะเป็นฌานโลกีอนการเีิทสงฌานที่หนึ่งนี้ไม่มีอะไรยาก เราใช้คำภาวนาและพิจารณาในขั้นห้าก็ดีภาวนาในบทใดบทหนึ่งก็ดีหรือว่าจะพิจารณาลมให้ใจเขาออกเขา,เขาก็ดีให้จิตมันทรงอยู่อย่างนี้เป็นปกตินี่หมายความว่าไม่ยอมให้ใจของเราเคลื่อนจากอารมณ์ที่เราต้องการอย่างเราอยากจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก เมื่อว่างจากจิตอื่นจิตมันจะมีความรู้สึกือเอไปอัตโนมัติรู้ลมเข้าลมออกรื้ภาวนาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆอะไรก็ช่างจะพิจรารณาอย่างไงก็ช่างให้จิตมันทรงตัวแล้วทรงจึกระทั่งไออารมณ์จิตนี้แม้จะยินเสียงภายนอกก็มาจิตก็ไม่รำคาญ สามารถใช้คำภาวนาและพิจารณาในได้จัดอย่างนี้ที่ว่าเป็นปฐมฌานแต่สำหรับปฐมฌานนี้มาทำได้แล้วก็ให้มันได้จริงๆงอย่าได้ครึ่งครึ่งกลางกลางถ้าจิตก่อนที่จะเข้าปฐมถึงปฐมฌานนี้ต้องระวังหน่อยมันยากตรงนี้พราะานปฐมฌานไปแล้วมันก็ง่าย เพราะว่าจิตนี่มันมีสภาพกับกรอกมันมีสภาพดินน้นรนมันมีสภาพฟูซ่านเป็นปกติการรักษารมในระยะต้นที่ทำจิตนี้ถึงมถึงปฐมฌานรู้สึกว่าจะลำบ,บากครุกคลาสสนิทบางทีวันนี้ส่งจิตดีพรุ่งนี้ส่งไม่ดีวันนี้ร่างกายไม่คารจะดีแต่จิตสงัดระวันลุ่งขึ้น คิดว่าวันนี้จะว่าก็ให้เต็มที่จีกับเฟื่อมไปกับกษัวสาลีขาสายเป็นอันว่ารมใจกับการทางกายนี้มันไม่เหมือนกันจะต้องทำใจให้สบายใหบริการหนึ่งอารมณ์จิตที่ 9, ข้าวเข้าไปวันเนียการห้าหนึ่งขนพองสยองเกล้าว สองร่างกายน้ำตาไหลสามร่างกายโยครงสี่ตัวสั่นเนือตัวลอยห้ามีอาการทราบสาั่นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้มันปรากฏขึ้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างขางมันอย่าไปนสนใจการสร้างความดีเพื่อจิตเข้าถึงรมรรคมนาษเราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าเราจะทำดีอย่างนี้แล้วมันจะตายก็เชิญให้มันตายไวทามัธิยาใสเราไม่สนใจในการอยู่และการตายของร่างกายเขาต้องการอย่างเดียวคืออารมใจผู้สุขนี่ตอนหนึ่งของอารมณ์จิตที่ต้องคิดก็คิอว่าบางท่านจิตเวลาที่จะเข้าถึงปฐมฌานมันเข้าไม่สนิท พอจิตมีรอารมณ์สงัดก็มีความสุขประเดี๋ยวหนึ่งก็มีสภาพสภาพคล้ายๆกับพลัดออกจากที่สูงมีว่าลงมา,าอาการอย่างนี้ปรากฏเพื่อทราบว่านั่นเป็นอาการของจิตที่ไม่สามารถจะทรงอยู่บนกำลังของปฐมฌานได้จิตพลัดจากฌานเนี่ยอาการว่าคล้ายกับตกจากที่สูงอย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอาการอย่างนี้บ่อยๆเวลาที่จะเริ่มทําจิตให้เป็นสมาธิให้ดึงลมให้ใจเข้าให้ใจออกให้ยาวๆใจคลายใจเข้ายาวๆให้ใจออกยาวๆคล้ายๆกับเพลีนทหารถ้สองสามครั้งก็ตั้งเริ่มจับอารมณ์ใหม่อย่างนี้อาการอย่างนั้นจะไม่ปรากฏพระบรรดาสาวกขอโองค์สมเด็จพระบรมสุคตการแนะนําก่อน การเจริญพระกรรมฐานสำหรับในวันนี้ก็ถือว่ายุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อเท่นี้ไปก็มรันดาพนันหลายโปรดตั้งใจเตรียมรับฟังคำแนะนำเนื่อในการเจริญพระกรรมฐานต่อไปต่เพราเวลานิดหน่อย